ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา เลขที่ออก เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหก ล่าง สามหนึ่ง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมาน เมื่อคืนเนาะพี่น้องก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่พลาดโอกาสไปครับผมครับ กะบ่เป็นหยังพี่น้องครับผมครับตั้งใจไหม ครับ หลายท่านเนาะครับเนาะ บ่ว่าไผครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทาง มีเขามีหลุดครับผมครับดังนั้นเวลาที่พิจารณาตัวเลขแนวทางกายใส่สติกันดีๆเนาะพี่น้องเนาะให้ระมัดระวังก้าวอย่างบ่ประมาท ครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวย ครับ ครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมกะหลุดไปครับผม ครับต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับตัวเลขครับพี่น้อง มองเห็นกันเนาะครับเนาะ ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดหนึ่ง ครับผม ครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาครับผมเลขวิ่งครับพี่น้อง ก็เข้าตัวเด่นตัวเน้นให้พี่น้องเนาะครับเนาะครับก็คือเลขหกครับผม ครับเลขหกเด่นเด่นกันเลยครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดครับคงจะโชคหมานกันเนาะครับ เลขในสูตรของบ่าวแหลมในงวดที่ผ่านมา บ่มีเลขหนึ่งครับพี่น้องครับต้องขอกราบประทานอภัยถ้ามีเลขหนึ่งนี่ จะบ่หลุดครับจะเข้าเต็มๆกันเลยครับซึ่งในสูตรนี่บ่บ่มีหนึ่งจักตัวเลยครับผม ครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับเด่นให้พี่น้องกับหกสามเนาะครับเนาะ ครับหกสาม หกสี่ครับผมเจ็ดสามครับ แต่เด่นสุดๆก็คือหกสามคิดว่าหกกับสามนี่มาแน่นอนครับสำหรับท่านใดที่ มีดวงเนาะพี่น้องเนาะครับมักสามมีแล้วมีหนึ่งในใจเอามาใส่ เขาเต็มๆเลยครับ เพราะว่าเป็นตัวเด่นครับของแต่ละสำนักอยู่แล้ว ครับงวดนี้มาแก้มือกันไหมครับพี่น้องครับ ตั้งท่าใหม่ไทเฮาครับผม ครับกับเลขลาวพัฒนา วันศุกร์สิฮอดเนาะพี่น้องครับ แก้มือกันครับผม บ่าวแหลมก็ขอเป็น กำลังใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับ เรียกขวัญเรียกกำลังใจขึ้นมาครับพี่น้องครับกลับมายิ่งใหญ่กลับมาจดจำครับผม ให้จำให้ได้ว่า มือที่เฮาประสบความสำเร็จ ครับมือที่เฮาคำนวณเลขเข้า เฮามีท่าทางแบบใด ความรู้สึกเป็นจั่งใดครับ หลายท่านเนาะครับอาจจะจิตตกครับผมต้องขออนุญาต บางครั้งพี่น้อง จิตของเฮาเนี่ยเป็นตัวสั่งการ ถ้ามื้อนี้เฮาเข้าใจตัวเองเข้าใจจิต ครับผมหลักการง่ายๆพี่น้อง ให้ยิ่งใหญ่ครับผมให้จำให้ได้ ท่วงท่าลีลาท่าทาง ครับตอนที่เฮาประสบความสำเร็จ ครับ ตอนที่เฮาสามารถที่สิ ครับผมคำนวณหวยเข้า เฮามีความรู้สึกแบบใด จดจำความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ครับ ก้าวต่อมา โอกาสพลาดกะยากคือกันแหละพี่น้องครับ บ่มีสิ่งใดถ้าเฮาพยายามอยู่บ่เซาเนาะพี่น้องครับจะเฮ็ดบ่ได้ ครับ ครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามากันแล้วนะครับเนาะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับที่กรุณาเข้ามาเยี่ยมชมเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางครับผม ไปนำกันกับบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับสำหรับมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่พร้อมกันแล้วครับมากันเลยพี่น้อง มาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางครับ ครับขออนุญาตพี่น้อง ปรับกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้อง ในงวดที่จะถึงครับผม วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ บ่าวแหลม พารวย ต้องขอกราบประทานอภัยนำเด้อพี่น้องครับตัวหนังสือกะ บ่เที่ยง ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งครับพี่น้อง สำหรับเลขวิ่ง สายวิ่งสายรูดกับบ่ควรพลาดเนาะครับเนาะ บนล่าง บนล่างวิ่งรูด สี่กับสองครับ สำหรับเลขวิ่ง ถือใจพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดหรือเปล่าเนาะครับเนาะ เด่นสองรองสี่ ครับ มุมมองของบ่าวแหลมเนาะพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับ จะบ่ให้หลาย ถือคือถือไปเลยพี่น้องครับผม อยากให้พี่น้อง เข้าใจหลักการตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ น้อยตัวดีกว่าหลายตัวครับผม หลายตัวนี่ถ้าผ่านมานี่ครับผมพี่น้องก็รู้เนาะครับเนาะ ครับถ้าเข้าก็ดีบ่เข้าก็ครับผมครับ แต่ถ้าน้อยตัวครับเข้าก็ถือว่าดีครับผมบ่เข้าก็ครับ ก็คือเข้าใจกันเนาะพี่น้องครับบางสิ่งบางอย่างเฮาเอาหลายก็บ่ได้ครับผม ค่อยคุยกันอีกในช็อตหนึ่งเนาะพี่น้อง ครับสำหรับเลขวิ่งก็ฝากเอาไว้ครับผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดกะ ครับจัดเต็มๆพี่น้อง ครับมาเบิ่งสำหรับตัวเลขจับคู่กันพี่น้อง ครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ครับ เป็นยังไงกันบ้างพี่น้องครับมีตัวใด ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่าครับผม ครับสำหรับจับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับ เลขสี่หางครับพี่น้อง ครับกับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวย ครับขอให้ปังๆกัน ครับเอาขึ้นกันพี่น้องในงวดวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับตัวเน้นครับผม ครับเลขเด่น เลขวิ่งก็บอกอยู่แล้วเนาะพี่น้องว่าเด่นบนล่างครับผมสอง รองสี่ครับสำหรับตัวเด่นๆก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่งครับ ตัวรองกับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สำหรับตัวเด่นเลยครับพี่น้อง เด่นให้พี่น้องที่ สองหนึ่งครับผมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยเอาไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับพิจารณากันเบิง อย่าลืมครับพี่น้องเอาไปเทียบเคียงกับอีกหลายๆค่ายหลายๆสำนักครับตัวเลขแนวทาง เราจะได้แม่นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับโดยความห่วงใยจากบ่าวแหลมพารวยครับผมครับกับทั้งช่องของเก้าพารวยก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเอาไว้ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคน เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทั้งช่องกันเด้อพี่น้องครับเวลาเบิ่งคลิปวิดีโอก็ฝากพี่น้องเอาไว้ครับผม ครับสำหรับฝันและกำลังใจของครับผม บ่าวแหลมก็คือพี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบเนาะครับเนาะครับ ถือว่า มีกำลังใจพี่น้องครับเห็นหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาครับว่าเบิ่งคลิปให้บ่าวแหลมครับตั้งแต่ต้นจนจบโฆษณากับบ่ข้ามครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับเมื่อคืนนี่ ครับหวยหลุดกับเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้เขามาเบิ่งเขามาติดตามเขามารับชมครับ ก็บ่ได้ถึงกับจิตตกครับพี่น้องแต่ว่าก็ด้วยความห่วงใยเนาะครับเนาะครับเป็นห่วงกันอีหลี คำนวณเลขนี่คัน น้ำหนักลดพุ่นแหละพี่น้องครับเนื่องด้วย ความผิดพลาดนี่บ่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับผม ก็พลาดจนได้ด้วยสูตรหลายสูตรก็บ่มีเลขหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยครับผม ครับ จนปัญญาเลยแหละครับเลขวิ่งหกกับหนึ่งมีสูตรเดียวครับ มันก็บ่เคยมานำกันพี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็ผันมานำกัน ครับ สำหรับสูตรนั่นก็มีให้เบิ่งครับ งวดนี้มาคล้ายๆกัน เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง ครับคุยกันก่อนหวยลาวออกเนาะพี่น้องครับจะได้อธิบายให้ฟัง พี่น้องค่อยไปจับตัวเลขแนวทางกันอีกที่หนึ่งครับว่าจะฟันธงเอาตัวใดเนาะครับเนาะครับตัวมักตัวชอบก็ค่อยพิจารณาครับผมตัวบ่มักบ่ชอบกับผ่านไปเลยพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับก่อนจากกันขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคนทุกคนครับผมกับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับผมกับเลขลาวพัฒนาครับขอให้ปังๆกันเด้อพี่น้องวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้สิงหาคม สองห้าหกหก ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม